แนวกินกับมะฮะจนหอดเทือนหอดซ่านน้องเนาะสบายเนาะบ้านเจ้าเนาะแนวกินมะฮะหอดเทือนเนาะอยากยั้งอยากกินโหลดไก่นี่ก็เห็ดเองสดสดโอ้ยมีตูดเนี่ยอือครับอู้สดสดเลยโอ้ตีเมื่อบ้านเพิ่นนี่เมื่อบ้านเพิ่นนี่นี่เพิ่นต้มสุกินได้นี่อันนี้มาทั้งนอกต้องไปซื้อเอาเนาะสามันนี่เท่าไรเนาะสิบพันประมาณสิบบาทเนาะนะครับข้าวโพดข้าวโพดครับกินข้าวโพดน้ำน่องก่อนก่อนสิลาเพิ่น ตอนนี้เขาอยู่ดงเห็นทุกคนเมืองอาจสะพังทองนะมาแววนนองเกศรสาวผูไทยทุกคนอันนี้ขึ้นหนาะสิเป็นบ้านพอย่าเพิ่นเนาะเป็นบ้านทางเข้านะ่ะอื่นพอย่าแ่แถวนี้เพิ่นอาจสิเอื่นพอน่ายแม่นายบอกังได๋เขาก็บจักเนาะเพาเป็นผููไทยเนาะแถวเนาะเพิ่นเป็นคนภูไทยเนาะมาแววนนองทุกคนเลยแล้วก็สิขเข้าไปล่นน้ำนองจักน้อยหนึ่งพอได้เหตุคลิปน่องโดนแล้วไม่ได้ทำคลิปเพิ่นเลย น,นี้คือบรรยากาศถ้าเข้าไปทางนี้ก็คือไปเมืองอาะพอนเนาะอาสพอนเป็นเมืองภูไทยเนาะตอนนี้เขาอยู่บ้านตะบองตะบองเพชรเนาะทุกคนหรือว่าดงเห็นก็ได้ส่วนมากคุณจะเห็นว่าดงเห็นดงเห็นนี่แหละตังแวดงเห็นถ้าตรงไปพุ่นก็นสิไปเซโปนถ้ากับไปทั้งนี้ก็สิไปพุ่นแหละไปสวนในเขตน,นะทุกคนฝนก็จะตกแล้วี๋้วเขาไปนั่งหล่นน้ำหนองจักน้อยหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ บรรยากาศกับประมาณนี่แหละเขาคิดว่าฝนสิโต๊ะกี่ดอกบน่แน่ฝนหนาอาสิโต๊กกะก็ได้ทุกคนเลยเพราะว่าขึา้นฝาขึา้นฝนเลอเกินช่วงนี่เป็นช่วงที่เฮใไฮไซหน้าเนาะฮ่าแค่ในแต่บ่แดดเป็นไดถ่ายแดดเนี่ยโอ้โจบเกมมันห้อนเนาะน้องกำลังเอ่อแต่งตัวอยู่ทุกคนเลยไปสิเขาไปเล่นน้ำเพลินมาเลเล่นน้ำนองนี่โดนน่านแล้วนะแต่แกเพลินไปบ้านเฮาไปมุกทหารถุนกะ กับบัดีมาเวยน่องเลยน่องว่ามาเวยห้าวในเดือมาเวยห้าในเดือเฮากกับบัดีมาเวยเพิ่นเลยครับมีโอกาสครับมาเที่ยวนี่ก็เลยอ่ะเวยน่องแน่เนาะเวลี่น้ำน่องแต่ก็เสียลิปกับน่องน้อยหนึ่งเนาะถามไทยสุกดิบเนาะไม่ถูว่าถามไทยข้มสุกกันนี่แหละว่าเป็นแังได้อยู่ดีมีแห้งบอประมาณหนึ่หละน่องแต่งตัวแล้วหรือว่เฮ้ยแต่งแล้วเลยง่ายเลยเออมาเม้นตื่นมาเนาะพอดีไอ้มาแล้วพอดีห้าอัน เมืองนางยูเมื่อกี้นะโบเบิองนางเพิ่นเบิองนางกับเท่านั้นบ่จักว่าเพิ่นอยู่ตอนแรกนึกว่าเจ้าอยู่หุ่นได้อาสพอนอาสพอนบ่กเขาเอิ้นแมีในเข้าไปอาสพอนอาสพอนอยู่นี่เขาเอิ้นเมืองหยังเมืองอาสพ่างทองมันใกล้ๆกันเนาะอาสคือกันเนาะอาสพ่างทองอันนี้คืออาสพ่างทองคือเมืองสะพอนเนาะแม่นแล้วกะบ้านเจ้ากะอาสพอนบ้านเจ้าน่ะซื้อบ้านหยังล่ะซื้อบ้านหน้าเดือบ้านหน้าเดือครับซาวหน้าเดือครับผู้ไทยกหน้าเด้อซ่องนั้นได้ขึ้นแล้วเนาะ <c oughs> ได้ขึ้นแล้วสองสบายดีเจ๊บ้าด้วยน้องลาสบายดีายดมาจจกช่องน้องเกศสาวากุ้ไทยหรือว่าเกศสอนสาวกุ้ไทยทุกคนชอคคอ่องน้องค้าคือเฮ่าน่ะโบดีเห็นกันโดนเนาะน้องเนาะต้องใส่เข้ามาโดนบ่โดนโดนแล้วเจ๊ไปเห็นกันอยู่มมโ<อ>มกมันบอง่นายโอจังก็กกได้เลยจักเม่นจักเม่นจักดือหอดดืออันเจ๊มึงจะจำก็ได้หอดหอดหอน้องลาหอดหอดแหละต่หัก เข้ากับประสานงานกันตลอดเนาะนทั่วคุยกัน<า>ตลอดถามซุกถา,ามดิฟกันประจําว่าเป็นอย่างได้อ่ายครับกับทากไายหน่องประจําแต่ว่า,เ,าเพิ่นนันห่างหายจากเขาเอื่อนตั้งกาจากคลิปห้องไปเพิงเพราะว่าไปสุดกรห้องกับบริเทคคลิปสำนาหน้องเนาะแต่มีแต่ว่าทาหน้องไปหั่นมะนีแล้วกัมาสงหน้องแล้วกับกับบริเจอร์กันอีกเลย์ต้นแถเดียวนีเนาะเป็นอย่างไรหายหน้าแล้วหรือยังหายหน้าปีนี้ก็คือแบบ วาดเอาเพราะวา่าเขาน่ะสรงนึงเนาะอีไม่ค่ะเกษีเลยมันโตอีพจน์นะมันก็นยุ่งยากในการเฮ็ขดขันจับนะมันก็คือสีอมาแล้วก็นาดแล้วผู้เฮ็ดกุมมีเขาก็เลยวาดเอาจากทีนี้นนะโอ้ก็เลยวาดเอาสมพพอเอาอะไรที่ดำเนี้ยสิที่ดำหนั่นนะสาวโอ้อโอคอนนึกว่าหน,น้าโอ้ที่เจ้าที่คอยเบิ่งคลิคปซุ่มเจ้าภาคดำหน้านัาน่นคือหน้านะสาววันนั่นนะ่ะ <_' n S 1> โอ้เขนานึกว่าหน้าซุ่มเจ้าดำอู้ดำโอ้โอจุ่มเจ้าหน้าวาดเอาเ <_' c ười> มย์นายไปซอย ไปซอยส่งบ้าซอยเอ้ยจะซอยน้าสาวซอยพี่น้องนะไปซอยเพิ่นแจ๊กมือซอยคนละมือเมือม่อวานงรถไฟพิลิปปีซับหน้าโอ้เลวบอกไงว่งาะกะซอยกันเล็กๆหน่อยๆเนาะบ้านที่เฮาอยู่นี่คือบ้านตะบ,บองเพชรบ,บ่ตะบองเพชรมึง อ่าสะพังทองน่องกันย่างอยากล้กันไดอย่ามาเต่ข้างสิลงต่ออาสะโพนอาสะพังทองคล้ายๆกันนี้คล้ายๆกันลวกันอยู่นี่เขาเอิยนี่ก็ดงเห็นบะดงเห็นมันที่เป็นทางแบบว่าเขาจะไปเซฟโอนไปสวคนแบบมันเป็นทางผ่านเลยจ้ะโอ้เป็นทางผ่านแม่ช่างพานหลเมืองเลยไปทาง เวียดนามกับพันทางนี้โอ้เดือดน้ามกับพันทั้งนี้โคชคดีครับที่มาเจอน้องเฮ้านะ่ะคิดว่าสิบริเจอน้องเพราะว่าคิดว่าเพื่อนหนาอ,อยู่บ้านกับเอื้อยอลไรอยู่นี่นะ่นมีแต่แม่อยู่เลยว่าสิเอาเครื่องที่เพื่อนทรงรุ่งเพื่อนเท่าแล้วเอามาฝากน้องเอามาฝากไว้ให้น้องอยู่นี่แหละเพื่อนสิพากันออกมาเอาใจสินะโชคนะดีที่ได้เจอกันเนาะเพราะเฮากัมาเฝ้าพราเท่าน่ะยู่เกือบเดินเกือบหัเดินแล้วเกือบเดินแลวซุ้มเจ้านั่นอู้เนาะ ชุดก่อนกับมาแต่ผุนโมแมนบอกไปเสก่อที่เขาคุยกันนะลุงไตบอกอ๋อแมนไปหาไอแต่นั้นเพื่อนบอกสบายก็เลยได้ขากันลุงไปเวอร์เลยเกือบเดือนได้หันมันบอกสองอาทิตย์ได้ปะแมนได้น่ได้ใช่เฉพาะพอเดินเดินทางครั้งนอกปีนี่เนาะมาหามาปุ๊บก็พอดีมาเข้าไอ้โคมาเนี่แหละมาบังแง่งเล่าีท้ก็ไปทุกคนเลยพอยายยายยายอยู่บ้านกต่นอกวังหันเนาะแต่ยายเสียวังบพราะท่านเคืองหน่อยมันบอก แล้วเราคิดหอดกันหรือนั่นหรือก็พวกชีคัดไปเบอร์มันเดินกวัาๆอะไพวกก็มาอาการนักเข้าแล้วก็เราไปน้ำมาผ้าแต่ว่าอากาศดีว่นนี้โอ้ห้าวกะต้องแสดงความเสียใจกับน้องเพราะว่าอันกับยายน้องเนาะถือว่าเฮากะบอดีบอดีมาร่วมงานเลยน้องเนาะก็คือเฮาเจอกันน่ะก็คือส่วนมากกันน้องไปมุกเวลาน้องว่าเฮามามุกได้อ่ายเฮาวจังเนีพอกันเนาะกับถ้าเฮาเขามาหาเจ้ากันสุดกรกับมากกับ มาไสฟุนเจาะกับยูอยู่ไทยเนาะช่วงนั้นเพิ่นไปเมื่อนมะป้าก็เนาะงเฮาการเมีนบางทีเไปไปดูไปฮันเป็นนี่คนละท่าเมียนเป็นโบเด้พลกันทุกคนช่วงนี้งานหลายหน้องเนาะดำหน้าจักหน่อยนี่บ่เฮิงนี่กับเฮือนเอ่อเฮือนเกษรน่ะเป็นเฮือนที่เพิ่นปลูกพืชเกษตรนะเขาเอิ้นยังก็ปลูกปลูกผักผักกเป็นแนวกินนะเป็นเมื่อคือต้องใส่ข้าววัทุกอย่างบ่มียังไงมียังไงอันในสวนเจ้าะ ยอดมะโบเป็นผักโบ,บ๊กควมเป็ว่าเข้ากะสามารถเอามากินในชีวิปตประจำบ้านได้นะมันคือ<ม>ยอดมะโบแล้วก็อันผักซอกผักเซีนเขาก็เอามาคั้นเป็นชงกิ็นชงได้อบอกไงว่าปลูกขายนำ้ำขายน้ำพี่มันก็ขายน้องไปรอขายตลอดจิหั๊บไ,ไปรอขายตลอดเว้ยพาเห็น,น,ะะนเนี่ยกะยามโมเมนต์ยูทูบเปิดยูทูบเปิดโอ้ยมาขายเครื่องอิเลฟเวอร์มาขายเครื่องเครื่องเครื่องนอกในกะ กเขาเคยไปสองสามเทื่ยนี่เขามาักบรรยากาศเพื่อนเพื่อนเนี่ยคือโล่งน้องเนาะโล่งสบายแล้วก็อยู่ไก่โรงเรียนพร้พอมเนานะติดกันเลยว่าไงาจี้ย้อนเขาโรงเรียนกับมุหัวไปเลยนร <c oughs> อข้ามไปเลยมันติดกันเลยดิเออข้ามไปเลยสบายแต่นานนแ,แต่มันก็แมบบ่ว่ามันเป็นมันสงบเนาะแต่ว่ามันบติดกับเพื่อนหลังื่นไปเรืเลยทะเลบทิดกับเพื่อนหลังื่นแต่ว่ากะค้ายค้องสิบวันใดดีที่เคยติดโรงเรียนปานนั้น ได้ได้แบบเงินละสามสี<อ>่ร้อยทั้งถึงทั้งกำไรได้แต่ได้บ่ก็บ่กว่าได้เพราะหลานหลายหลานลาน้อยกินเนอะเท่าไหร่เอาชื่อว่ากำไรกับหายนะกินซะขายคลองเนาะขายอยู่บ่ออะไรเดี๋ยวนี้นะขายอย่างได้ขายเพราะว่าเขาเหน็นยุติเหล้าปีดแตอนนี้นะอ๋อไอลืมไอลืมอยู่นี่อยู่นี่นะเพิ่นสิปิดลืมมาโรงเรียนอยู่เล้าเนี่เพิ่นสิปิดช่วงที่ว่าเขาเอิ่นว่าออ๋เพิ่นสิปิดให้เด็กหน่อยดำหน้าคือว่าเอาน้องเอานุ่งห้พ่อให้แม่น้องอยู่เล้าเนาะเพิ่นสิปิดเนี่นี่เนาะเพราะว่ามันระดูดำ ดำให้ดำหน้าเนาะประมาณสามเดือนนเพิ่นส uh ิพักสามเดือนอยู่แล้วตั้งแต่ปี๊ดปี๊ดสามเดือนเลยวะเมนอนุบาลไปฮอดอ่ามัธยมเข้าคือกันหมดเลยโอ้ปิดเบิร์ตเลยกะอยู่นี่นะเพิ่นปิดแต่ดำหน้าตีเกี่ยวเข่าเดฟปิดอยู่บ่เรปิดจ้าโอ้ปิดเกี่ยวเข่าโบปิดเพราะว่าเกี่ยวเข่าเนี่อาจสิอาจสิง่ายกว่าดำเพราะเกี่ยวเขากะอาจสิจ้างได้เนาะแต่ว่าดำหน้านี่ยอู้มันหนักนองๆเนาะเพราะว่าแถวเนี่ยเพิ่นยังเฮ็ดแบบแบบพื้นบ้านอยู่ยัง ย่าง,กกา,างดกกาย่างดกกาย่างดำอยู่ดกกาดำเองบ่คือบานเฮาบานเฮ่าวานเจ้าก็แถวนี้ก็เริ่มหลือยังเริ่มมีวานบางรือยังวานก็มีบางส่วนแต่ว่าดำมียังหลายอยู่ อ้ายมาแต่เศร้าเนี่ยถามตัวเนี่ยจะกินเข่าหรือยังโอ้ยิ่มแล้วจ้ะโอ้ยิ่มแล้วเรียกว่าเ่าท่านกินเรียกว่ามา่อดแล้วเอ้าหมือนว่าเ่าท่านกินเขากินน้ำได้ไอ้มาใช่ไหมอิ่มแล้วมว่าสิหายเพาะไม้ขาให้เลยกินข้าวแล้วบ่อห์นะเพราท่านเ่าท่านกินดอกข้าวนักจีเดินทางต่ออยู่แต่กะมาเยี่ยมเปืนเทียรนี่กะเดี๋ยวมาเยี่ยมกันอยู่เพื่อนเพื่อนพอย่าเนาะตกใส่เข้ามาบ้านท่าอื่นพอย่าแต่ภาษาเจ้าอื่นอื่นพอเถ้าอันบอกพอเถ้าไม่เถ้าเนาะแถวนี้เนาะแต่บ้านท่ากอื่นพอย่าไม่ย่าประมาณนี้แหละ เป็นยังไงสบายดีอยู่เนาะนอกจากเจ้าน่ะแหมสบายดีอยู่แต่ว่านอกจากว่าเวียก้ลยขึ้นต้องใส่ข้าว่าเวียดไลยขึ้นไหมน้ำหน้าพอครับกับพวกก็แบบพวกกับคนวันน้มก็คือแบบอาการเนื้อนน้เสิบเลยกับกับบ้านเท่ากับเพิ่นนัก้ลยแล้วจริีๆเนาะตรงมาตรงลูกล้านมานอนเฝ้าไลยบอบไายได้เนาะ บางโซงนึงนี่ะมากเรทุกคนเลยพอแย่ๆมีท่านเห็นเจอเล่าชินาแม้ว่าอาการบางโซงเนาะมันก็คือเครอเราสิไปแล้วนะอ้ก็เลยมาพูมกันพูมกันแล้วเออก็คอยเบิ่งเล่ากับพ่อได้กินข้าวลงไปนะเขาก็เอาแล้วลูกปอนพอกินได้สามสี่คาำนะพอแบบกินลงไปได้ในนี้นะก็เลยย้ายกันไปหาฮ็ดงานนี่แม่นแม่นแม่นแต่ว่าก็เขาก็เห็นทีนอนทั้งในน่ะเต็มเลยนาะแสดงว่ายนียมาขึ้นมานอนลายเนาะ โม่พี่ต้พี่น้องนี่แหละแต่ก้อนน่าแฟรเต้โอ้โอ้โอ้เฟรนอนก็ไปนั่งคุกคดีเกิดว่ามุ้งนึงคณะสี่คนข้างในแหละเนาะกับเป็นเป็นพอเป็นแม่เนาะต้องดูแลกันจังสี่แล้วเนาะบ้านเท่าเนี่ยหนเนาะบ้านเท่าสีม่เฝ้ากันเนี่ยหนเนาะขันอยู่บ้านเนาะอันนี้เราเกิดมันสิ้เมเปเต้คันเฝ้ากันเต็มเฮื่อนเลยได้มีชาวบ้านที่เราอันนี้กิดมันหอามากมัแบบมันมันโซนเมืองแน่แล้วเนาะแต่อยู่บ้านนอกตะเกียบก็คือสิเต็มตึงเนาะหนองเป็มแล้าก็ ต้องหากับเข้ากับน้ำอันนั้นได้ว่าขาย่อค้นมากนะะหากระฟอกาแฟต้องเป็นเจ้าภาพเป็นคนหาเบิร์ตนว้ออยู่เนืกินย่อโอ้จังสันต้ประเภทนี้จังสันมอหนอกโอเมนเพราะว่ามาเฮือเเขาก็ต้องหาเนื้อกินเธอผู้ที่มาเป้านะหาเป็นน้ำเป็นไนเป็นกระฟอกาแฟไว่าเขางงนอนใช่ไหโอ้โหนี่ไอ้กําลังจักอะไรได้นี่เพราะว่าอยู่บ้านหนยมันมันห่างหายไปเบิร์แหลวพวกนี้นะมีแต่ส่วนมากกับเขาลงบ้านกับ กับมาเฮือนกับสิมีคนมาซองมาเบิงเล็กๆหน่อย,อยๆดังยเ่อันนี้ก็ประมาณนะั้นแต่ว่าคนอยู่บ้านตอนสมัยอันพ่อของพ่อนัองเกนะแบบว่าคนเนะต็มเพื่อเลยคือแบบนั่นเป็นอีโคกับเราเท่าเราเป็นกก็เป็นเงาที่นะ่ะแล้วก็มาเฝ้าทก็ต้องหาแนวยูแนวกินผู้ที่มานั่นแหละก็หลายนนนนนเนื้อเนื <g ười> <g ười> ้อก,กันเมื่อเน,เนื้อเนื้อสิว่ากับเมื่อหาแนวยูแนวกินน้ำหาได้น้ำกับ เป็นกระเพาะกแฟเขาต้องซื้อมาประจำอยู่แล้วเด้เพราะว่ากลางคืนทำบริแนนต์เนาะบางทีแบบพื้นผู้ผท้าวนะผู้ที่เนป่วยนะเป็นแบบอาการแบบว่าบางทีเขาอาจจะอยูบอนอน่บนสงบงนอกที่เสษมมือไม้แล้วสิบไปน้ำนะเหมือนนอนนิ่งคนเดียวประมาณนั้นเนาะน้นองเนาะเบาเนาะก็ดูแลกันไปก็ดีเลยนะครับเขากับมะแว่น้องก็คือมาทักทายเพื่อนน,อน้ำเลยกะเอาบอกไงว่าย่ำน้องฝากเครื่องน้งเธอรุ่งเพือนเท้าสิกะ เข้าก็เอามาฝากน้องแต่มีโอกาสนะส่วนมากกับจักเล่นบ่หนี้จักจักมองฝากกันได้บ่หนี้ <c oughs> แต่ว่าไอ้เข้ามีเครื่องกองซองกองเด้อตัวเอามาลงเพื่อนอันพอตาไม่ไน่าแหยแน่มาลงเพื่อนนะเสาหนาเบ้าเนี่ยนี่เอามาตั้งจึกนี่กะเ <c oughs> จ้าก็บสบายแล้วันนี้แ <c oughs> ม่นจ้า <c oughs> มันเ <c oughs> ป็นแบบขางไปทางผ่านมากหรือพอดีเลยนะมันเป็นทางผ่านพอดีเนาะบอกางว่าเมื่อสวรรดีเขียนแต่ก็ต้องผ่านเนาะผ่านเลยเนาะสบายเนาะเขาสิขึ้นเชฟปนกับต้องผ่านเนาะผ่านจ้ากะจังได้กะสูด้วน้องเด้อ สองเ<ด>จ้าเป็นยังไงสองเจ้ากับโอเคแหละหมอกขึ้นว่ากับโอเคแต่ขอแต่ว่าวิวบ่ค่อยดีแต่ว่าเฮ็ดไปตลอดอกะกะเฮ็ดตลอดนอ้นนนองเนาะมือเลราที่เแบบเข่าค่ะเี่เข่าไปเดี๋ยวเราบ่ค่อยท่ายบ่ค่อยได้ท่ายลงแต่เขากะเฮ็ดไปตลอดฝากติดตามเนี่ยด้อฝากติดตามเพื่อนเน่ยด้อครับเด้อยวสองเพื่อนกับน,น,น้องน้องน้องเก๋สาวพูไทยสาวพูไทยช่องนึงเกศอนสาวพูไทยและและกัเอื้อยเจเราดีสิคะสองเอื้อยน้องเก๋กะบซุนน้ำสาวพูไทยเด้อฝากน้ำ ฝากติดตามน้องเนี่ยเด้อครับเด้อฝากไปเบิ่งอันเพิ่นแน่เนาะจริงๆนะเฮากับเอฟซีเฮากับบอดด้ร้ายลือกันปานใด๋กับน้องดอกก็คือยอดคนเบิ่งกับแทบสิบ่ลือกันแหละเอาแต่หากะคอยเบิ่งคอยสู้กันไปเ<ม>นาะน้องเนาะกานผู้เลิแปลว่าเอายังฮู้จักอันอ่าน้อ,นนองเก๋บ่หรือเอฟซีเอเมันก็ฝากมาติดตามเด้อหรือว่าเอฟซีน้องเก๋เนาะบ่ทันฮู้จักก็ฝากไปติดตามอ้นี่เด้อเพิ่นเป็นกำลังใจอในการเฮ็ด YouTube แล้วก็เฮ็ดคลิปเนาะอ้ายแม่นเนาะมันกะซอยกันไปนั่นแหละเฮาก็ได้ ได้จักได้แมนกันกับจักกันมาตลอดกับแวรกันตลอดครับย่าพิ่นไปมุกพิ่นกับทักทายอายตลอดเท่ากับว่าไงมาสักนี้เนี่ยพิ่นบม่ถิ่มเขาเลยได้มาแต่มาเขาถามมองหันมองนิ้วซอยเพิ่นซอยเขาตลอดวะพี่เลอแว็บมันก็เยอะอันเฮพี่เลอะกันเมียนหลังที่เขาเขาไปบ้านเพิ่นนั่นได้ของฝากได้ได้พวกเขาโพดพวกมั่นในเพิ่นพุ้นไหนแต่กะแซบครับของมันเป็นธรรมชาติเนาะกับตลาดเสากระปิตยางในเมืองอาจสะพอนเนาะ ปากเมี่ยแล้วกับบอกง่ายว่าไคอยากมากเมื่ออาสะพอเนี่ยกะกะเขามาเห่นมาเยียบน้ำนองได้ท่าค่ายนองได้น้องน้องเนาะจากกับมีสองทางที่ต่ออยู่ดอกนะองอ่แต่คือเฟซเบอร์เพื่อมันยังเจ้าไอดดล่าค่ะเกสอร K E S O N E หือเกสอรหนึ่งแล้วกัเบอร์โทรเก้าเก้าสามหนเกาเก้าทาากับร่วมกันมาดนเติมแล้วนอนองเนาะบันี้อายกะซีเมื่อป้าได้มันนี้ เทือหนาแต่จเจอกันเนาะน้องเนาะเฮาสีมาหาตัวเชือหนาก็คือสีอาสีบุิงดอกอาสีประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์อาสีแพรมาเดี๋ยว<ๆ>ให้ให้เบาหน่ายครับจากเวียดนามซะก่อนจะชวน้องหน่ายมาคิดฮอดเซาวเวียดมาเนาะคิดเ <c ười> ล่นไปหาเซาเวียด,ดขอบใจได้น้องได้ที่ซื้อมากระโพาะให้อากินขอบใจได้ร้ายที่ได้ทักได้ท่ายได้คุยกันครับเป็นบอกว่าไงว่ากะซ้ำไอ้น้องกันที่เฮาผูกจ้ากันมากเนี่ยเกือบปีไปวนาะน้องเนาะเกือบปีเนาะ ไปไป้ายนี้ได้วันดนี<ล>้เป็นทางขงนด้ไปแล้วนอ้อง๊ายบายไปละไปป้ายน้องก,ก่อนครับ